ยาก
อะไรนะ
โคตรยาก
อุ้ยไม่เห็นจะยากเลย
เพราะมันต้องอยากเหมือนคนหนาหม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 าด้วย
มาเขียนเลยครับ
ผมไม่อยากให้คุณครูจุดไว้เลยอ่ะ
ทำไมล่ะครับ
ผมไม่อยากให้คุณครูเขียนแบบนี้เลยอ่ะ
ทำไมล่ะลูก อ๋ออยากเขียนเองอะเหรออ๋อ
อยากเขียนไม่จับมืออ่ะ
โอ้เก่งนะเนี่ย
อยากเขียนไม่จับมือ
<laughs> ได้
มือนึงอยู่ในพื้นแล้วมือนึงเขียนได้ไหม
ได้ครับ อยากเขียนมือเดียวเหรอลูก ต้องวนจากข้างในก่อน เดี๋ยวเอาใหม่ ค่อยเขียน
ชุดไป
เออวนจากข้างในไป ไม่ใช่ลูกเอาใหม่ เดี๋ยวเขียนใหม่อีกตัวหนึง
ผมไม่เอาแล้ว
อืม
ผมไม่เอาให้แม่ลบแล้ว
อ่า ไม่ลบไม่ลบ แม่จะบอกว่า อ่ะ เริ่มวนจากตรงนี้นะครับ กลมจากตรงนี้ แล้วก็วนอย่างนี้ จำได้ไหมอ่ะ เขียน วนจากข้างในก่อน วนจากข้างในที่แม่สอนครับ เก่งมาก เหมือนกอไก่ใช่ไหมตัวนี้
แต่ว่ามันเหมือนมอม้าด้วย
มีสองตัวผสมกันเลยใช่ไหมครับ